เอาละครับวันนี้ครับผมก็จะมาเพาะด้วงนะครับด้วงคีมร่องเก่าเนี่ยผมก็ปกติผมคิดว่ามันชนิดนี้เนี่ยถ้าให้เราจับมาวางเอาตัวผู้เนี่ยวางทับตัวเมียเนี่ย มันจะผสมพันธุ์ยากนะครับผมก็เลยคิดว่าเนี่ย ผมจะแบบปล่อยให้มันอยู่ด้วยกันทิ้งไว้เนี่ย นะครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะผสมพันธุ์เองนะแต่ผมไม่รู้ว่าจะผสมพันธุ์เมื่อไหร่นะ ผมก็แค่จะนับวันไปนะครับแต่การเพาะครั้งนี้เนี่ยผมใช้แมทล้วนๆเลยนะ ฝังไว้ประมาณ 2.5 ลิตร ผมก็ไม่รู้ว่ามันมากพอหรือเปล่านะแต่ว่าตัวเมียมันตัวประมาณ2เซนเองอะตัวแค่นี้แล้วแบบคือที่ขนาดเนี้ย ผมคิดว่ามันเหมาะสมแล้วนะให้มันวางไข่หรืออะไร นะครับโดยตัวผู้เนี่ยผมจะมี2ตัวนะ เนี่ยอันนี้คือตัวผู้ตัวแรกนะครับ โดยตัวแรกตัวนี้เนี่ยประมาณ3เซนเองนะ เอาอีกตัวหนึ่งเนี่ยโคตรใหญ่นะครับ 3.9 เซนเลยนะเบลอเลยเบลอเลย เดี๋ยวผมจะหยิบมา2ตัวมาเทียบกันนะ อันนี้นี่ โคตรใหญ่ไหมโคตรใหญ่นะครับ นะครับความจริงอยากเอาเวอร์เนียเทียบวัดให้ดูนะแต่ผม ไม่อยากลุกออกไปจากที่อื่นนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะพยายาม มาให้ดูอีกทีนึงนะครับแป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวเอามาวัด พ่อพันธุ์ให้ เอาละครับนี่เดี๋ยวผมจะวัดให้ดู นี่นะครับ นี่39มิลเลยนะครับก็ประมาณ 3.9 เซนนั่นเอง ถือว่าใหญ่มากนะครับครีมร่องเก่าจะเบ้งขนาดนี้ นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็3เซนเท่านั้นนะครับ ผมจะเริ่มเอามาลงเพาะละ คือคราวนี้ผมจะใช้ ไอตัวขี้ประมาณเนี่ย3เซน ก็คือใช้ตัว3เซนเนี่ยตัวน้อยเนี่ย ลงมากกว่าผมคิดว่าตัวนี้มันใหญ่เกินนะ ผมก็ไม่รู้นะว่า มันเพาะแล้วจะเป็นยังไงต่อไปเพราะปกติเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเพาะด้วงคีมเนี่ย ไม่ค่อยได้เรื่องเลยนะ เพาะได้ดีเคยเพาะบูด้าไปแต่ก็ ไม่เห็นมันผสมพันธุ์สักทีนะ ก็เลยแบบโอเคละรู้ว่าเราไม่มีทางจะเพาะอะไรได้ง่ายๆนะ เอาละครับนี่ผมก็จะ วาง ตัวผู้ไว้นะครับ ใกล้ๆตัวเมีย ชิบ ให้มันปีกแบบว่าสนิทอะไร นะครับผม ถามว่าชนิดนี้ ต้องใช้ขอนไม้ไหมความจริงก็ใช้ก็จะดีนะครับแต่ว่าเท่าที่ฟังหรือ ฟังจากคำแนะนำคนอื่นมาเนี่ยเขาก็บอกว่าเราไม่จำเป็นต้อง ใช้ขอนไม้ก็ได้อัดแมทให้แน่นๆนะผมคิดว่าอัดโคตรแน่นแล้วนะ เพราะว่าผมก็เคยเพาะแมทล้วน พวกอะไรอะ สองแถบอะผมก็ได้20-30เลยนะ เพราะแบบชิวๆขำๆประมาณนี้ด้วย นะครับ นี่นะครับก็ให้มาดูลักษณะ คีมร่องเก่านะตัวใหญ่ตัวนี้คงไม่ได้เอาเพาะแล้วนะ คงให้นั้นแบบผสมกัน นะครับ วันนี้ก็วันที่5มีนานะครับ ละครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนะครับว่ามันจะได้ไข่หรือเปล่าผมอาจจะอัพผ่านไปเมื่อแบบผ่านไปเป็นเดือนๆเลยก็ได้นะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะผสมกัน แค่ไหนนะ ชอบทำตัวเหมือนนิ่งๆเลยเนี่ย นิ่งเหมือนตายเลยนะครับแกล้งนะ นี่คือความจริงเนี่ยถ้าเราแบบอะไรอย่างเงี้ย หนีบนะ แต่ยังไม่อยากลองนะครับถือไม่เดียวโอเค วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าถ้าใครแบบ ได้ร่องเก่ามาก็จะมาพูดคุยอะไรกันก็ได้นะ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะ ว่าเป็นยังไงหรือผมควรทำยังไงจะแนะนำก็ได้นะครับใต้เม้นเลย เอาละครับวันนี้คลิปผมก็ จบไปเพียงแค่นี้นะครับก็ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ